สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง OVER NooB วันนี้อยู่กันในเกม Summoners War Sky Arena นะครับทุกคนครับหลังจากคราวที่แล้วนะผมเปิดได้ Sky Server ลมกับ mage ลมมานะสองตัวเลยนะครับซึ่ง mage ลมเอาไปเล่นคอนเทนต์กิลได้นะครับส่วน Sky Serve นี่แน่นอนครับมี lead speed ใน Arena กับ อาร์ ที เอ นะมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็วันนี้นะผมจะมาเปิด scroll เพิ่มนะครับเพื่อจะไปหาตัวเสริมทัพนะครับ ซึ่งตัวฟาร์มเราค่อนข้างที่จะมีครบและขาดแค่มารศาสตราวุธน้ำนะสำหรับทีมฟาร์มไว้นะครับซึ่งแน่นอนครับเราเอาตัวอื่นไปแทนได้อยู่นะครับส่วน scroll วันนี้นะครับมี scroll แสงมืดรวมเศษด้วยห้าใบนะครับแล้วก็มี scroll แสงมืดเก้าใบนะครับรวมเศษซึ่ง scroll คราวนี้ผมตอนแรกผมกะจะให้มันครบสิบนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับ scroll แสงมืด แล้วก็มี scroll ส้มหนึ่งร้อยใบนะครับไม่ขออะไรมากนะขอห้าดาวสักตัวนะครับเอาแบบที่มันใช้งานได้นะ <laughs> ไม่เอากลลมอย่ามาขอร้องแค่กลลมเท่านั้นอย่ามาขอร้อง <laughs> มาเกือบทุกไอดีเลยนะกลลมเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดจาก scroll ส้มก่อนนะครับ เปิดครับผมจะเปิดทีละสิบใบนะ ขอห้าดาวสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับสำหรับวันนี้ legend ตั้งห้าใบเลยนะ โอ้สิบใบแรกไม่ผ่านเลยนะครับจะเปิดอีกสิบใบครับอันนี้ร้อยใบเราคาดหวังไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะเพราะว่า rate มันสองร้อยใบเลยนะครับสำหรับหนึ่งตัวนะสำหรับ ห้าดาวนะครับโอเคโอนิโมชามาดีนะถึงจะมีซ้ำก็เหอะนะครับผมจะไปอัพโอนิแสงนะครับสำหรับโอนิไฟ อีกสิบใบครับมาแล้วนะหนึ่งผ่า ขอให้เห็นผ่าเยอะก็ยังดีอะ <laughs> ให้มันใจชื้นเนี่ยไม่ผ่าอีกแล้วไม่ผ่าอีกแล้วอีกสิบใบไหมครับ มันผ่าน้อยนะสามนี่เข้าสามสิบใบแล้วหรือเปล่าโอ้ผ่าเดียวเองนะเนี่ย เหลือจะเชื่อแล้วทุกคนนี่สี่สิบใบแล้วนะแค่หนึ่งผ่าเองนะครับโอ้นี่ผ่าแรกเลย โอ้เป็น Lady Black นะ <laughs> Lady Black Tea โอเคผ่าโอเคอันนี้กระตุกโคตรกระตุกแต่เป็นธาตุลมนะครับ ครบแล้วนะกระตุกครบทุกธาตุแล้วนะนี่ถ้าเกิดกระตุกอีกจะเป็นห้าดาวนะครับผมผ่าเริ่มมาแล้วนะ เริ่มเป็นลางบอกเหตุที่ดีผ่าเริ่มมาแล้ว ที่ไหนล่ะผ่าเริ่มมาที่ไหน ผ่าน้อยจัดเลยนะทุกคนอีกสิบใบครับมันผ่าน้อยแบบน้อยมากๆเลย เอาจริงดิผ่าให้มั่งเธอ โอ้โหทุกคนถามจริงถามจริงเหอะ อีกสิบใบครับ ผ่ามั่งเหอะนะ ร้อยใบนี่ผ่าเท่าไหร่ได้อะสามทีได้ไหมที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โหไม่ผ่าเลยหนักจัดเลย อีกสิบใบไปครับ โอ้แบบไม่ผ่าแบบ โอเคผ่าแล้วเอ้ยอันนี้กระตุกอะโอเคเมดลมซ้ำโอ้โหเอ้ยเมดลมซ้ำทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะไปแลกแสงมืดได้ไหมเมดโอ้โหไม่ ห้าดาวผมมีน้อยมากๆนะทุกคนห้าดาวผมมีน้อยแบบน้อยโคตรๆเลยนะแต่ได้เมดลมซ้ำ โอ้โห สิบใบครับเดี๋ยวผมเอาไปแลกนะ ผมน่าจะไปแลกแสงมืดแหละ <laughs> ผมชอบลุ้นแสงมืดมากกว่านะ โอเคป่ะมันดีนะร้อยใบได้ห้าดาวอีกตัวมันเท่ากับว่า ถ้าเกิดมันไม่ซ้ำนะแสดงว่า rate ที่ค่อนข้างที่จะดีนะแต่มันดันซ้ำนะครับมันเป็นตัวซ้ำ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปแลกสักครู่นะครับเนี่ยทุกคนห้าดาวธาตุธรรมดานะผมมีแค่สิบสี่ตัวเองนะมันยังจะออกมาซ้ำนะครับทุกคนถามจริงเหอะ ไม่เป็นไรนะผมเอาไปแลกแสงมืดมาแล้วนะครับเป็นตอนนี้แสงมืดเป็นสิบสองใบนะครับผมรวมเศษด้วยเดี๋ยวผมจะขอเปิด legend ก่อนนะครับ legend ห้าใบสักตัวหนึ่งไหม <laughs> ห้าดาวสักตัวหนึ่งไว้ทดแทนในตัวซ้ำเมื่อกี้ได้ปะ ได้หรือเปล่าอืมอันนี้ค่อนข้างที่จะพลิ้วเลยนะ เป็นสไนนะครับสไนไฟเอาไปคอนเทนต์ guild war ได้อยู่นะครับ อีก ใบไป ไม่กระตกนะมันค่อนข้างที่จะพลิ้วเลยนะ แล้วผมลืมบอกว่าแท่นเขาแจกมาค่อนข้างที่จะเหมือนพานไหว้ครูอยู่นะ <laughs> เนี่ยครับแท่นเขาแจกมานะแท่นสิบปีค่อนข้างที่จะสวยนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยในลวดลายสิบใบครับอือพลิ้วเลย ดีเคไฟ <laughs> อีกสองใบสุดท้ายขอร้องเถอะ ตัวที่ไม่ซ้ำได้ไหม ห้าดาวน้อยจัดเลยอยากจะให้ตัวซ้ำไม่เกมฮัลโหล โอ้เป็นสีแขนนะครับ อีก ใบสุดท้ายอันนี้ก็ตกหรือเปล่า หรือเครื่องมันหน่วง โอ้เป็นแส้จบเลยห้าใบไม่มีเลยนะครับห้าดาวความหวังสุดท้ายครับแสงมืดที่จริงมันคุ้มแล้วนะร้อยใบได้ห้าดาวหนึ่งตัวมันคุ้มนะแต่มันไม่คุ้มตรงที่ว่ามันซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะแบบเจ็บใจนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาเปิดแสงมืดสิบสองใบนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดเศษก่อนนะครับผม ไม่พาสักผ่าไหมขอสักผ่าหนึ่งก็ยังดีนะสิบสองใบเลยนะขอสักผ่าก็ยังดีนะครับ เนี่ยตามเลทเนี่ยขอได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันแสงหรือ มาสัตตาวุธมืดก็ได้สักตัวนะ <laughs> ไม่หวังสี่ดาวแล้วหวังห้าดาวไปแล้วตอนนี้ เปิดนะครับโอ้ไม่ผ่าแฮะ เปิดอ้าวมานาไม่พอเดี๋ยวผมไปฟาร์มมานาสักครู่นะครับลืมดูมานาไปเลย โอเคครับทุกคนครับผมไปฟาร์มมาผมไปขาย rune แบบที่ไม่ได้ใช้เพิ่มนะเอามานามาเปิดนะครับผม อีกสิบใบสุดท้ายขอเหอะนะ โอ้ไม่ผ่า สักผ่าเหอะไม่มดมืดดีนะครับผมแต่ผมมีเยอะแล้ว ผ่าโหไม่ผ่า เฮ้ยวันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีว่ะ <laughs> ตั้งแต่ได้ตัวซ้ำแล้วเราควรหยุดแล้วไหม ที่จริงเราควรหยุดตั้งแต่ได้ตัวซ้ำแล้วนะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเปิดด้วยโอ้ไม่ผ่า อีกเจ็ดใบสุดท้ายขอหนึ่งผ่าก่อนตอนนี้ขอให้เห็นสักผ่าหนึ่งก็ยังดี โหไม่ผ่าสักผ่าหนึ่งนะแม่มดมืดชมว่าดีมาใหญ่เลยนะ ไม่ผ่า ไม่ผ่าโอ้ผมขอพักทำใจสักครู่ได้ไหมครับ มาลุยกันต่ออีกสี่ใบสุดท้ายสักผ่าหนึ่งก็ยังดีสักผ่าหนึ่งก็ยังดีนะนะนะขอร้อง ไม่ผ่าแฮะ ไม่ผ่า โอ้โหทุกคนใบสุดท้าย โอ้โหจบ โอ้โหจบจัดเลยมันมานะทุกคนมันมานะแต่มันซ้ำไง ทุกคนครับวันนี้เราแทบไม่ได้แทบสิเราไม่มีตัวอะไรที่เอาไปปั้นได้เลยนะครับนอกจากจะไม่ได้ตัวปั้นแล้วยังได้ตัวซ้ำอีกนะเอาเอามาให้เจ็บช้ำน้ำใจ <laughs> เกมเอาสุดเลยนะเอาแล้วมันเอาสุดทุกทางแสงมืดเปิดไปตั้งสิบสองใบใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ออกเลยนะไม่ไม่ใช่ไม่ออกไอ้มันไม่ผ่าเลยนะทุกคนสักผ่าหนึ่งยังไม่ยังไม่ผ่าแล้วสำหรับ scroll แสงมืดสิบสองใบ ส่วน legend ตั้งห้าใบเงียบกริบ <laughs> หนักจริงทุกคนวันนี้หนักจริง ถึงแม้ว่า scroll ส้มหนึ่งร้อยใบจะห้าได้ห้าดาวแบบ เกินเอแบบหลุด rate มาครับมัน ผมว่า หนักไปนะห้าดาวผมมีน้อยมากนะทุกคนมีสิบสี่ตัวนะสำหรับธาตุธรรมดามันยังจะออกมาซ้ำนะช่วงนี้รู้สึกดวงตก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ ซึ่งไม่มีมอนไปปั้นเลยนะครับ ไว้ผมยังไม่ท้อไอดีตัวเองด้วยมันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ได้นะครับเดี๋ยวไปเก็บเปิดใหม่ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไป ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ